ครับ นี่ก็ลองทำปลาส้มนะครับ ปลาส้มปลาตะเพียนนะครับ ลองดูว่าจะเป็นไหม มันจะเป็นปลาส้มไหม หรือว่ามันจะเป็นปลาเน่านะครับ นี่ครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายก็คือมันหลายขั้นตอนอยู่นะครับเนาะ ได้ปลามา เฮามาเซาะเกล็ด หลังจากนั้นเฮามาบั้งถี่ๆ บั้งถี่ๆ บัดนี้ปึ๊บ เฮาก็มาโรยเกลือนะครับ แช่เกลือไว้ประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ หลังจากแช่เกลือ 3 ชั่วโมงแล้วปึ๊บ เฮาก็เอาไปล้าง ล้างจักสามสี่น้ำนะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ อย่าคิดว่ามันบ่เค็มครับ เนื้อปลามันซึมครับ มันซึมอยู่แล้ว ก็คือมันดูดเกลืออยู่แล้วนะครับ หลังจากเฮาล้างแล้วปึ๊บ เฮามาแช่น้ำซาวข้าวไว้จักประมาณจัก 2 ชั่วโมงนะครับ อาจจะ 2 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงก็ได้นะ หลังจากแช่น้ำซาวข้าวแล้วนะครับ เฮาก็ตำกระเทียม หลังจากตำกระเทียมแล้ว เฮาก็มาคลุก คลุกกระเทียมใส่นะครับ เอากระเทียมมาบีบมานวดใส่ หลังจากนั้นเฮาก็เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮานี่นะครับ มาคั้นใส่ครับ มาคั้นใส่ จนเป็นกระบวนการนี้ครับ ก็คือนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะเอาลงในกล่องนะครับ ในกระดับ เอาลงเตรียมไว้ว่ารอดูว่ามันสิเป็นปลาส้มให้บ่นะครับ ลองเบิ่งนำกันนะครับ นี่ก็คือเราจะเอาลงใส่กระปุกไว้นะครับ คือจะเอาลงไว้ ปึ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอน เดี๋ยวรอดูนะครับ อีกประมาณจัก 2 ถึง 3 มื้อครับ ว่าสิเป็นปลาส้มบ่ครับผม สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ